สวัสดีครับบิ๊กจ๊อดนะครับ เอ่อเนื่องจากคลิปนี้ ทำใหม่เมื่อวานเอ่อผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเสียงมัน delay ไปประมาณสักสองวินาที นะครับเสียงมัน delay กันลูกค้าก็ทักมาบอกว่า เอ่อ เสียงเฮีย delay ไปนะครับช้าไปคือปากไปแล้วแต่ว่าเสียงมันเพิ่งตามมา สองสาม วิมันฟังไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยเอ่อลบไปแล้วถ่ายใหม่ดีกว่า ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ สาขาที่จันทบุรีนะครับสาขาย่อยนะครับ ก็ไปเปิดที่จันทบุรีแล้วนะครับก็อย่างในคลิปที่ผมเปิดตัวไปนะครับอยู่แถวบ้านจันเขมนะครับ อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี คือตอนนี้เนี่ย ผมก็เพิ่งไปเปิดนะครับไม่ได้ประมาณสัก เพิ่งเอาของไปลงไม่ ไม่ถึงเดือนดีนะครับ ของยังน้อยอยู่นะครับ ก็กำลังศึกษาด้วยคือจริงๆเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกำลังศึกษาอะไรหรอกครับบังเอิญเนี่ย น้องสาวผมนะครับเจ้าเจ้าเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นน้องสาวเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ก็เลยให้น้องเขาดูแลเขามีร้านเอ่อทุกอย่างไอเขาเรียกอะไรอะ gift shop อยู่แล้วกับไอไอ อะไอพวกโชห่วยนะครับพวกอ่า ฉันเรียกอะไรดีเหมือนคล้ายๆทุกอย่างยี่สิบด้วยร้านขายของชำด้วยแล้วก็เอา เอ่อผมก็เลยมองดูแล้วเออ เพราะว่าแถวแถวทางตลาดต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยขายหลายๆอย่างนะครับ ขายขายได้หลายๆอย่างนะครับลูกค้าได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปซื้ออะไรนะครับเราก็เลยเอาปั๊มน้ำไปเพราะหนึ่งตรงนั้นก็เป็นน้องสาวกับน้องเขยผมด้วยนะครับ ก็เลยไปฝากน้องเขาขายไว้เอ่อ ให้น้องเขาดูแลให้ คือลูกค้าเข้าไปสองสามท่านแล้วนะครับตอนนี้ก็เจอปัญหาคือหมายความว่าน้องเขายังไม่เป็นนะครับ คือตอบลูกค้าไม่ค่อยได้นะครับเรามีวงจรปิดก็จริงนะครับ ก็ไปพูดคุยได้แต่ว่ามันเสียงมันบางทีรถมันดังนะครับโทรศัพท์มาคุยตอนที่อยู่หน้าร้านเราก็จะจะง่ายกว่า นะครับ ก็ ฝากคนแถว นะครับ จันทบุรีด้วยนะครับจันทบุรีแกงอะไรอย่างเงี้ยอยากไปดูสินค้าแถวนั้นได้นะครับเราก็ยังมีสินค้าบางตัวลงไปแล้วแต่ว่ายังเหลือชิ้นใหญ่ๆที่ยังไม่ได้ลงนะครับ บางทีไปดูปั๊มก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เอ่อไม่มีมีมีลูกค้านะครับจริงๆเนี่ย เอ่อเกรงใจผม บางทีเนี่ยหาอะไหล่ปั๊มตัวไหนไม่ได้ไม่จำเป็นนะครับต้องซื้อเราอย่างเดียวนะครับ คือผมอ่ะ เอ่อพอที่จะรู้ที่หาซื้ออะไรง่ายๆนะครับและราคาไม่ได้แพงมากนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับเมื่อเมื่อวานนะครับเอ่อเป็น เอฟ ซี เรานะครับก็เราเข้าใจนะครับ ไปซื้อปั๊มมือสองมาแล้วนะครับเป็นปั๊ม ปั๊มมือสองจากต่างประเทศนะครับคืออยากเซฟเงิน เอ่ออะไรอย่างเงี้ยเราเราเข้าใจเรื่องตรงนี้ผมผมไม่ได้ก้าวล่วงอะไรนะครับ เอ่อ เขาก็บอกเฮียครับผมจนพยายามจะหาอะไรแล้วหาไม่ได้นะครับ เราก็เลยเอ่อไม่เป็นไรเอามาดูซิมันเป็นยังไงซีลนะครับซีล ก็ นะครับ ก็เป็นซีลพวกนี้ นี่นะครับ ก็เย็นเลยแหละพอ ข้างนอกปั๊มพอรื้อออกมาเจอซีลพวกนี้เนี่ยครับเจอตัวปัญหาพวกนี้นะครับ ลูกค้าหาไม่ได้นะครับแตกเลย เห็นไหมครับ แตก ย่อยเลยเนี่ย ครับผม เนี่ยซีลพวกนี้ คือสำคัญสุดนะครับตัวนี้ตัวสำคัญมากก็หาไม่ได้นะความใหญ่มันถึงสี่สิบมิลนะวงนอกก็หกสิบกว่าหกสิบเอ็ด หกสิบสองนะครับ นะครับเนี่ยแตกเย็นเลย ก็โทรมาหาเรานะครับเราก็บอกว่าเออถ้าวัดไม่เป็นส่งมาเลย แกก็เลยส่งมาให้นะครับ โอเค ส่งมาให้ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คือ เนี่ยครับเราก็จัดให้ลูกค้าได้เลยอย่างเงี้ยเร็วครับ ถ้ามีขนาดมาอย่างเงี้ยนะครับผมผมจัดให้ลูกค้าได้เร็วเลยนะครับมันเบอร์ป่ะไม่รู้นะครับ อืม นี่นะครับซีล เมื่อกี้มันตัดไปผมก็คร่าวๆนะไม่รู้ว่าจำจำได้แค่ไหนอะก็คือผมจะให้มาดูซีลสองตัวนี้นะครับอาจจะซ้ำหรือว่าอาจจะยังไม่ถึงนะ อันนี้นะครับเขาเรียกเอ่อ เขาเรียกเซรามิกนะครับหินเป็นหินนะครับเซรามิก ก็หน้ามันจะมันแผลบเลยนะเรียบนะครับมันเห็นนะครับอันนี้ก็ยังเรียบอยู่นะขนาดเย็นขนาดนี้นะผิวก็ยังเรียบอยู่ ครับผม เห็นไหมครับมันก็แตกเย็นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือ เวลาเอ่อและอันนี้อันนี้เขาเรียกหินเซรามิกนะครับอันนี้สปริงหลังนะครับสปริงหลังสปริงดันดันซีลเขาเรียกสปริงดันซีล อ่ะอันนี้ก็คือคาร์บอน อันนี้เป็นแปรงฐานนะครับเป็นแปรงฐานคาร์บอน นะครับแล้วมันก็จะมี O-ring อยู่นี่ตัว เห็นไหมครับมี O-ring อันหนึ่ง นะครับเป็นฐานนะตัวนี้เป็นฐานคาร์บอนตัวนี้มันจะอยู่ ฐานคาร์บอนเนี่ยนะครับมันจะอยู่ใน submer ปั๊มบาดาลมอเตอร์ปั๊มบาดาลก็มีนะครับมันจะอยู่ตรงก้นเลย ด้านด้านด้านล่างของมอเตอร์นะครับเป็นตัวทิ้งเข้าไปก็คือตัวนี้มันก็คือตัวหน้าสัมผัสอีกอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ ให้ไอตัวนี้เวลาชนกันเนี่ยมันจะลื่น นะครับแต่มันต้องมีน้ำเลี้ยงนะ ที่เขาบอกว่าทำไมเวลาลองปั๊มแล้วก็ต้องใช้ ใช้น้ำเอ่อเลาะเทเข้าไปก่อนถึงจะ test ปั๊มได้ เอ่อไอตัวนี้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ มันจะมีปัญหาตัวคาร์บอนเนี่ยนะครับคาร์บอนมันจะจะจะแตกเย็นนะมันจะร้อนและไหม้เลยนะครับ แล้วมันจะรั่วนะครับซีลรั่วเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้นะครับสองตัวนี้สำคัญสุด เซรามิกนะครับหินเซรามิกซีลเซรามิกนะครับก็เรียกหินอ่าซีลเซรามิกฐานคาร์บอนตัวนี้ เวลาประกบกันมันก็จะลื่นเลยเห็นไหมครับ ลื่นพืดเลยครับตัวนี้วิ่งมอเตอร์ก็วิ่งปกติก็มันจะเสียหายก็อยู่ส่วนใหญ่มันจะเสียหายอยู่สองตัวนี้นะครับซีลไอตัวนี้จะแตกจะไม่มีอะไรส่วนใหญ่จะแตก นะครับร้อนเสร็จมันคู่กันปุ๊บถ้าไม่มีน้ำปุ๊บเสร็จเลยตัวนี้แตกก่อนไอ้นี่ก็พังด้วยนะครับสึกหรอ ก็นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เอ่อถ้าลูกค้าเนี่ย เอ่อ หาไม่ได้จำเป็นนะครับว่าจะเป็นปั๊มของเรานะครับไม่จำเป็นนะครับจะเป็นปั๊มของเราก็แค่ขอให้ เอ่อมี อะไรอยู่บอกเราได้นะครับ ว่าของคุณเนี่ยนะครับ เป็นยังไงนะครับเอ่อแล้วก็ส่งภาพมาส่งอะไรมาทางเราก็จะจัดการให้นะครับ อย่างง่ายๆครับพอเรามีอะไรอย่างเงี้ยส่งมาให้ผมเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย เนี่ยผมเคาะแป๊บเดียว ผมรู้เลยใช้เอ่อถ้าไม่ถ้าถ้าถ้า ไม่ได้ส่งมานะเอ่อชิ้นไม่จำเป็นต้องซีลนะครับใบพงใบพัดอะไรก็บอกได้นะครับขอให้มียี่ห้อมีขนาดนะพอหาได้ก็จะหารีบหาให้นะครับ เวลาวัดซีลเนี่ยส่วนใหญ่นะคนวัดเนี่ยไว้วัดแถวนี้มันไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่ได้เพราะมันสึก วัดนะครับต้องวัดเหล็กในตัวในข้างใน นะครับ วัดเนี่ยครับเห็นไหมครับวัดตรงนี้เพราะตัวนี้มันจะไม่สึก นะครับ ค่าเท่าไหร่จะรู้เลยนะครับเวอร์เนียจับตรงกลางให้ได้ นะครับอย่าวัดข้างในส่วนใหญ่คนวัดตรงนี้ไม่ได้ซีลมันสึกนะครับ ซีลมันสึกไปหายไปมิลสองมิล นะครับ อ่าเดี๋ยวรับสายดิแป๊บ ครับผม เนี่ยตรงนี้มันจะสึกค่ามันไม่เท่ากันแล้วนะครับ เอ่อไอคาร์บอนพวกนี้เหมือนกันนะครับ ขอให้มันวัดความเอ่อนั่นมาเพราะส่วนใหญ่มันจะสัมพันธ์กันหมดนะครับ สปริงนิดหน่อยนะครับ อ่า ครับผมก็ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เอ่ออะไหล่นะครับปั๊มน้ำนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เราเราจัดการให้ได้หมดอย่างบางทีลูกค้าเนี่ยโทรมาถามเราเรื่องเกี่ยวกับเอ่อปั๊มถัง นะครับปั๊มถังตามบ้านนะครับเอ่อทำไมมัน เอ่อไม่ตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เรามีความรู้เราก็ตอบแต่อะไหล่เราปั๊มถังเราไม่ได้ทำนะครับแต่บอกได้เพราะว่าซื้อตามเน็ตอะไรมีคือซื้อให้มันถูกนะครับ บางทีเนี่ย เจอปัญหาก็คือว่าสตาร์ทยากหมายความว่ากว่าจะสตาร์ทที่ เอ อขึ้นไปก็ผมก็บอกว่าเออไม่ต้องเป็นอะไรนะมอเตอร์ไม่ได้สึกนะ ไม่ใช่ว่ามอเตอร์เสื่อมก็แค่ไปเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ใหม่ลูกไม่กี่ตังค์คราวนี้เราก็ดูดูรุ่นให้ดีถ้าปั๊มถังนะครับ ปั๊มถังอัตโนมัตินะครับ ก็ดูรุ่นให้ดีมันจะมีค่าค่าไมโครอยู่ที่คอนเดนเซอร์ นะครับสามเจ็ดห้า สองห้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ย นะครับเราเราดูให้ดีเราก็ไปซื้อตามรุ่นมันแล้วก็มาต่อสายไฟเปลี่ยนเองได้ครับจบ นะครับเพราะว่าคอนเดนเซอร์จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นของปั๊มถังก็ลูกไม่กี่ตังค์ครับ สองสามร้อย บาทเองนะครับ ซื้อใน Lazada ได้เลยนะครับแต่ซีลพวกนี้มันจำเป็นซีลปั๊มใหญ่ๆพวกนี้นะครับ ดูแลให้นะครับอย่างอย่างลูกค้าบางครั้งเนี่ยไม่ได้ซื้อปั๊มเรายินดีนะครับ บิ๊กจ๊อดยินดีบริการนะครับ ไม่ต้องห่วงราคาก็เป็นมิตรภาพครับเราอยู่ได้คุณอยู่ได้จบนะครับ เอ่อเครื่องอะไรต่างๆที่ เอ่อเขาเรียกอะไรการดูแลอีกอีกอย่างหนึ่งการดูแล เวลาผมพูดเนี่ยบังเอิญกล้องมันคนละแบบกลายเป็นเหมือนเลิกตานะ เอ่อ การดูแลนะครับการดูแล การดูแลเนี่ยเอ่อปั๊มต่างๆเนี่ยพยายามดูใน YouTube ผมนะครับ เอาไปปรับใช้กับทุกยี่ห้อทุกรุ่นได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าไม่ใช่แค่ของเราของเดียวคล้ายๆกันหมดนะครับเพราะส่วนใหญ่ เอ่อมันจะเหมือนกันระบบข้างในจะจะคล้ายกันต่างกันที่ใบพัดกันเท่านั้นเองลิขสิทธิ์ใครลิขสิทธิ์มัน นะครับวงทรงนอกก็คล้ายๆกันหมดก็แล้วแต่ คุณเอากำลังเครื่องยนต์ไปขับยังไงอะไรยังไงก็มาโทรมาปรึกษาเราได้นะครับอย่างลูกค้านะครับบางท่านเนี่ยให้เราไปดูพื้นที่บางทีถ้าถ้าเรามีผ่านไปเราก็ไปให้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีผ่านเนี่ยตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะครับก็ส่งพื้นที่มาพิกัดมาเราเราดูทาง เอ่อ จี พี เอส นะครับเนินเขาไซส์เท่าไหร่ความสูงเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่ความไกลเท่าไหร่ท่อคุณใช้ท่อคุณใช้กี่นิ้วนะครับเครื่องยนต์คุณจะใช้ยังไงอะไรยังไงก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งเราก็จัดไปนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะจบนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเอ่ออย่างอื่นนะนะครับเราเอาน้ำขึ้นเขาให้คุณได้ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มีหลายไซส์หลายรุ่นนะครับกำลังเครื่องยนต์สำคัญมาก คือขึ้นไปแล้วเอาไปใช้ได้ บนเขาแต่จะใช้ได้เท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่อัตราน้ำที่ขึ้นไปทั้งเครื่องยนต์ทั้งปั๊มมันต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับถ้าเราพอใจอยู่ตรงนั้นมันก็จบนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนบิ๊กจ๊อดนะครับบิ๊กจ๊อดก็พยายามจะ เอ่อ หานะครับ ทุกอย่างที่ประหยัดให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำ เครื่องเยอะมากนะครับก็ยังถือว่า ยังได้ได้ได้ออเดอร์อยู่ที่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าเก่านะครับ เครื่องลูกค้าเก่าอะไรเครื่องอะไรมีปัญหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็โทรมาหาเราได้นะครับ บางบางเรื่องเราช่วยได้เราก็จะช่วยนะครับ ก็จะแนะนำได้นะครับ อะไรเราก็มีบางตัวนะครับ support ให้ได้เพราะเครื่องเก่าก็คือเครื่องเก่านะครับ ต้องเข้าใจอย่าง นะครับ มันเราก็ทำได้เต็มที่บางทีเนี่ย มันไปเจอตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็พยายามแก้ไขให้ลูกค้าเต็มที่นะครับ เราช่วยได้เต็มที่ ก็ขอบคุณมากนะครับบิ๊กจ๊อดนะครับ สวัสดีครับ